สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ เข้ามาทำการ set up นะครับ แต่มันต้องทำ nut นะครับ ต้องมีการเสริม nut ขึ้นนะครับ เพราะ nut ของเดิมเนี่ย Gibson เนี่ยเขาจะทำ nut ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดึงคอที่มีความตรงเนี่ย ที่มี neck relief ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นิ้วเนี่ย หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นิ้วนะครับ ประมาณนี้มันจะติดนะครับ มันจะติดแถวแถว fret หนึ่ง fret สอง เพราะฉะนั้นมันต้องรื้อ nut ขึ้นมานะครับ แล้ว nut Gibson นะครับ บอกเลยนะครับ รื้อยากมาก มีพยายามจะปรับแต่งกันแล้วนะครับเนี่ยครับ มีรอยขันมีอะไรเงี้ย แสดงว่าพยายามพยายามจะปรับแล้วล่ะ แต่มันปรับไม่ได้นะครับ เพราะมันชน nut เนี่ยเราก็เสริมให้ใหม่แล้วก็ปาดหัวไปใหม่ครับ เดี๋ยวแต่งเดี๋ยวจะแต่งทรงอีกทีนะครับ เพราะมันต้องใส่ให้มัน fitting ให้มันได้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ fitting พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ทำการตีสเกลนะครับ เพิ่มสเกลให้มัน เพราะมันจะมี อ่าเขาเรียกว่าสเกลที่ถูกลบไปนะครับ ด้านบนด้าน top ของ nut นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทำสเกลให้เขาใหม่ วัดให้มันตรงนะครับ ให้มันเหมือนกับของเดิม วัสดุตัวนี้เป็นของเดิมนะครับ เพียงแต่เราเสริมด้านท้ายมา เสริมด้านก้นของ nut นะครับ เสริมให้สูงขึ้น ตัว top นี่เป็นวัสดุเดิมนะครับ แล้วก็วัสดุใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ย layer อีกชั้นหนึ่งก็เป็นวัสดุตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่าง เดี๋ยวทำให้ใหม่มันก็จะดีนะครับ จะเล่นง่ายเล่นดีขึ้น เพราะเดิมนี่ action แถวๆนี้สูงนะครับ action ตรงนี้สูง เอา saddle ลงก็ไม่ลงนะครับ พอเอา saddle ลงกลายเป็นติด fret นะครับ ติด fret ตรงนี้ ขันคอให้ตรงก็ติดที่หนึ่ง สองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ตรงนี้นะครับ แต่มันมีความยากตรงที่ว่า nut Gibson เนี่ยมันรื้อยากนะครับ มันต้องรื้อเป็นนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเสียหายเยอะมากเลย นอกเรื่องนะครับ fret Gibson ผมก็ทำได้นะครับ เปลี่ยน fret โดยเก็บ nib ข้างเก็บ binding ข้างไว้แบบนี้นะครับทำได้นะครับ เพราะ Gibson เนี่ยเขาจะทำ fret ก่อนเขาจะลง binding ทีหลัง มันก็ไม่ได้ว่าชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีบางตัวที่เป็นปีเก่าหน่อย ตรงนี้มันจะห่างนะครับ เนี่ยไอ้ร่องหัว fret กับขอบอ่าระหว่างหัว fret นะครับกับขอบ binding เนี่ย ตรงนี้เขาเขาเรียกว่า nib นะครับ ตัว nib มันจะมีช่องว่างนิดนึงนะครับ มันจะมีบางตัวที่ผมเคยทำแบบพวกคลาสสิกปีเก่าหน่อยครับ ปีเก้ากว่าบางทีมันก็จะย่นย่นลงมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ งาน nut ค่อนข้างยากนะครับ ใช้ค่อนข้างใช้ skill สูงมาก คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ